สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับ ย้อนวันวานรถถังในตำนานของผมเอง แล้วก็ใครหลายๆคน แล้วก็ที่เล่นเยอรมันกันนะครับ ช่วงตอนที่ถ่ายนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบสอง วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี หกเจ็ด ดังนั้นใครที่มาดูคลิปนี้ก็ Happy New Year นะครับ ตามนั้นเลย โดยที่รถถังคันนี้นะครับ ที่เอามาถ่ายก็คือ Panzer โฟร์ เอฟ สอง ชื่อเยอรมันอ่านว่ายังไงวะ เอาไปว่า สิริช่วยกูด้วย
Panzerkampfwagen I V Ausführung F zwei.
ก็ถ่ายกันสามคนนะครับ มานั่งกันสามคน ย้อนวันวานของเก่าในตำนาน ก็จะมาดูกันว่าจะเจ๊งกันไหม ว่าเพิ่งเมาด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็ตามนี้ member นะครับ ก็คนใน clan
ครับ
เกือบหมด เกือบหมด
<laughs>
เกือบหมด เพราะพี่แกเคยอยู่แล้วก็ออกไปแล้ว
โอเคพี่
ตามนั้นเลยโอเคครับ เราช่องไงนะ จะได้แปะไว้ให้
นาฬิกา
เอาเป็นว่าเอาลิงก์มา
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ ได้เลยครับ
เออ ตามนั้น เดี๋ยวแปะไว้ให้บนคอมเมนต์ แล้วก็ตรงตัว ไอ ตามนั้นนะครับ ไอ ไอ ตรงไหนแล้ว ซ้ายหรือขวานะ ขวาบน เออ
ขวาบนครับ
ขวาบน เออ ตามนั้นแหละ โอเคครับ ก็ Panzer โฟร์ เอฟ สอง รถในตำนานของผมเอง อีกสักรอบนึงแล้วกันนะ ก็เป็นรถที่จะเรียกว่าเป็นความหลังก็ใช่นะครับ เพราะคันนี้เป็นคันที่เอาไปเล่นกับหัวแคนตอนที่ยังไม่ได้เปิดแคน ก็ได้เข้าแคนมาก็รู้จักกัน แล้วก็เล่นคันนี้กันเป็นคันแรก ก็เลยเป็นรถแห่งความหลัง แล้วก็จากที่คุณเห็นนะครับ ดาวทองเนี่ย โอ้ย โทษ โอ้ย ดาวทองเนี่ยผมไม่ได้เติมยัดนะครับ แจ้งไว้ก่อน คือเล่นบ่อยจนได้ดาวทอง แล้วกว่าผมจะมาซื้อ Expert ให้มันก็สักพักใหญ่ๆ ตั้งแต่ได้มาครั้งแรกนะครับ ก็คือบ่อยจัด เล่นบ่อยจัดเลยคันนี้เนี่ย ก็มีนก็คันนี้เหมือนกันเล่นบ่อยจัด
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับยิงยับเลยครับ
บ่อยแบบบ่อยชิบหายอ่ะ แต่ก็เราจะไปดูว่าณปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งข้ามปีมาได้เกือบชั่วโมงหนึ่งยังจะเก่งๆอยู่หรือเปล่า ตามนั้น <laughs> นะครับ ส่วนเรื่องสเปคอะไรพวกนี้ก็คงไม่ต้องนะครับ เพราะเคยทำรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงตัว ไอเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะมีการรีเมค ถ้าเกิดว่าผมกลับไปย้อนดูแล้วคลิปรีวิวแม่งเสือกเจ๊งนะครับ ไม่ถูกใจ <laughs> ตามมาแหละ โอเคครับ ไป gameplay let's go
คันเล็กคันเล็ก
โอ้เหี้ยยิงเชอร์แมนไม่เข้า เวรแล้วไง
ตายหนึ่ง
โอ้เชอร์แมนร้อยห้าด้วย ไปเชอร์แมนเจ็ดหก เจ็ดห้า
กำลังไปครับกำลังไป
โหลดกระสุนแข่งกูไปเวน เอ็กเปิด
ตอนนี้โหลดกระสุนไวมาก
เอ็ดแล้วด้วยเว้ย เอ็ดแล้วนะเทโหลดกระสุนแข่งกูเปล่า ตายไปซะอีเวน โหลดกระสุนแข่งกับคนเป็นเอสเหรอวะ โอเคดันต่อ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  วิ่ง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  โอ้ยเหี้ยทางตันวะ อ่าดึงซากเชียร์แมนคันนี้ออก
มันไป
โอเคได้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 ไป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 
เดี๋ยวผมปิดให้ก่อน เออมันทิ้งบอม ระเบิด
อยู่ไหนกันดิวะมาดิวะ อย่าเมาละห้าวมาดิวะ มึงอยู่ไหนไม้หมด
ยึดซีก่อนก่อน
เจอละเจอละเจอละ วูบูรีนมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเหมียวไอ้เหี้ยติดติดหิน วูบูรีนมีลูกแมวเมียว อยู่แถวเนี้ย วูบูรีน
โอเคผมทิ้งบอม
พี่แพรดันก็ระวังด้วยวูบูรีนมันยังอยู่ นั่นไงมาแล้วน่ะสัตว์สวย
สวย
ดันดันดันพี่พี่เราเราจะไปเป็นถุงยางกันพี่
ยิง แตกแล้ว <laughs>
เราจะไปเป็นถุงยางกัน อย่าคำพูดตะเฮียเลย ยิงอะไรอ่ะ โอ้ พี แอล พี แอล ถุงยางมาแล้ว ทางนี้มีคนอาจจะสอง
โอเคผมออกไปอยู่ มีมีข้างข้างหน้ามี
มาแล้วมาแล้ว สวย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 
ไป
สวย ถุงยางมาไล่น้องเอ้ย ไป
ไม่มีกฎห้ามดักนะครับ
ไม่สนครับมีกูก็ไม่สนครับ
ฮะไม่มีกฎนะ
ไม่มีกูก็ไม่สนครับ ผมบอกแล้วเล่นกับผมอะ กดที่อะไรไม่สนครับ
โดนลิฟต์เกิดเกิดตาย
เกมไม่ได้ห้ามโดน spawn camp นี่หว่า อีกอย่างไอ้พวกที่บอกมาเฮ้ยพี่พี่แม่งก็ได้ไป spawn camp เขาพวกเหี้ยไปดู dev เขานะครับจำได้เลยรีวิวของ Battle Pass ตอน เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบอ่ะ เขาไปยังไป spawn camp อยู่นะครับคุณไม่ต้องมา อะไรนะครับ ไม่สน
เออขวาเสียงขวาคันหนึ่งเออ
หรอเอาดิ
ดู
ไหนวะไม่มีนะไม่เห็นอะ ไปละ
ไปช่วยบีกันก่อน
ไปจอบพวกเข้าบีดีกว่า
ยิงลง
เฮ้ยหน้าผมมีคนหน้าผมมีคน
โอเค
นั่นไงชาฟี่ชาฟี่ชาฟี่
มันมันมายัง
มาปะเนี่ย เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีมุมไหม
รถหนักรถหนัก โอ้ยสวยครับมีมีมี
ซัดมาเลยซัดมาเลย สวย
ตาย โอเคไม่มีละ
ไปดันต่อ วูบูรีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
สวย เอ็มสิบโดนอีก
ไม่สนนะครับใครลูกใครอ่ะไม่สนยิงหมดนะ
โอ้ย
ตายไปซะไอ้เหี้ย
ผมรอดละ
ตายไปซะไอ้สัตว์ โอเคดันต่อ ตึง รถฝรั่งเศส ตายไปซะไอ้เหี้ย โอ้โอ้มาทิด้ามาทิด้ามาทิด้า เวละพลปืนผมตาย มาทิด้ามาทิด้ามาทิด้า ย้ำแม่งเลยย้ำแม่งเลย มาทิด้าหน้าเลย ตายไปซะไอ้เหี้ย
สวยพี่
โอเคเราไม่ต้องแคปนะเราเฝ้าตรงนี้ไว้เราเฝ้าทางเข้าไว้
พี่ ผมเหลือ ผมยิงไปสิบนัดอะชาสองซีไม่ตายเลย
ตายหนึ่งพี่
โอ้ผมตาย หลัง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  ตายซะซีรินยี่ เราจะไม่ดันเข้าบ้านเขานะ
ดักใช่ไหมพี่
ดักเลย ดันเข้าไปแล้วก็ยิงแม่งไม่ได้อยู่ดีอะ
จะโดนแม่งยิงด้วย
ตายหนึ่ง ดักเขาเนี่ยแหละเดี๋ยวว่าสปอร์มายิงอะ แล้วก็ระวังหลังหลังด้วยเพราะมันอ้อมมาได้ ระวังหลังด้วย หรือเราจะย้ายไปอยู่เขาฝั่งนี้แทน
ได้เลย
มันถอย มีเหรอพี่ ไม่เห็นนะ เอาไปว่าช่างแม่งแล้วกัน บนเดิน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  ไม่มีมุมไม่มีมุมปล่อยเลยปล่อยเลยไม่มีมุม
โอ้ยหลงโอ้โห เออพี่เจอละ บนบนนี้หนึ่งตัว
ยิงมัน เอนจินมันพัง ดับไฟสิวะ โหลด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  ยิง critical ไฟไหม้แล้ว รอมันดับไฟแล้วยิงอีกนัดหนึ่งให้มันไฟไหม้แล้วก็จบเลย คันนั้นปล่อยเลย เรียบร้อยไฟไหม้ปล่อย ปล่อยเลยไฟไหม้แล้วซ่อมไม่ได้แล้วมันอะ เรียบร้อย
โอเค
มันขับแล้วอาร์ที่อาร์ที่ลง A ยัด A ให้หมดเลย มีคนอยู่ฝั่งตรงข้ามมานะฝั่งที่เราเพิ่งปาเมื่อกี้ เชอร์แมนโอเค ชาฟี่ชาฟี่ชาฟี่ โอเคชาฟี่ตาย
ไม่ตอบไม่เข้า เฮ้ยพี่มันหันมาแล้ว
เวละ ซู commander มันตาย
โอ้ตอบไม่เข้าเลย
โอ้เจาะไม่เข้าสวย
ตายพี่ โอ้ perfect บน บนเขาผมไม่ค่อยเห็น
บนเขาไม่เห็นนะไม่แปลกแต่ระวังหลังเข้าด้วยมันอ้อมเรามาละ เดี๋ยวชี้บอกเพื่อนไปก่อน ระเบิด
เกมพี่
นี่นี่มีตัวหนึ่งอะยิงได้ไหม
เกมผมโยก ขวา
ยิงมันไม่ตาย
พี่ข้างหน้าโอ้
โอ้เวละ ผมมองไม่เห็นนะมุมผมอะ
ปูหนึ่งสองสอง สามตัวพี่สามคันสามคัน
ได้หนึ่ง
โอ้โหเรียบร้อย
หกตัวแล้วเว้ย ชิว โอ้เขาเขตสปอนมาละถอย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  ตรงนี้ไม่เห็นอะมุมไม่มี
โอเคพี่มันออกมาแล้ว สองคันพี่
แหกไปไส้เหี้ย
อีกคันหนึ่งอยู่ขวาพี่
ลงกระสุนลงกระสุน
โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ
ตาย โอเคซ่อมก่อน โอ้ย
โอ้อีก
บนเขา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  โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับไอ้รถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันเหมือนเดิม นะครับ ก็คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่ลงหลังจากคลิปเครื่องกริปเพน ก็ตามนั้นนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันไม่ใช่ quest หลักของผมอยู่แล้วมันเป็นการย้อนความหลังย้อนวันวาน ซึ่งจากที่ไปลองมานะครับตามที่พวกคุณเห็นเลย โหดยังไงก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิม แต่มีคันที่ดีกว่าคือรถถัง ที สามสิบสี่ อันนั้นแม่งของจริง นะครับ ก็ ขอบคุณมากมีนที่มานั่งเล่นด้วยนะครับให้ผมไม่เหงา
อ๋อได้แล้วครับ
ไม่มีผมไม่เหงา
ครับ <laughs>
แล้วก็พี่แพรที่ ไม่ไม่ได้ได้แต่แชท นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบนะผมฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ย